ต่อไปไปแลที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับสำนักงานภาคใต้ใช่ไหม
สำนักงานภาคใต้นะใช่ค่ะ
เรือแบงค์ชาตินี่แหละครับภาคใต้สานสัมพันธ์สื่อมวลชนนะครับเพื่อทำความรู้จักและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยมาแรแต่ว่านะครับที่ห้องแกลนบรรบรรจงแกลนบนรุ่มโรงแรมบรรจงบุรีนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนะสำนักงานภาคใต้เนี่ยหรือแบงค์ชาติภาคใต้สานสัมพันธ์สื่อมวลชนภาคใต้ขึ้นนะครับก็เพื่อทำความรู้จักกับสื่อมวลชนในพื้นที่และการสื่อสารรับสาบทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยตลอดจนเชิญชวนสื่อมวลชนในพื้นที่เข้าร่วมเป็นกำลังสำคัญในการกระจายข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยรวมทั้งเตือนภัยทางการเงินแก่ประชาชนในพื้นที่นะครับอันนี้ก็มีสื่อมวลชนเจ้าภารัฐประชาชนสื่อต่างๆเข้าร่วมกว่าสามสิบคนครับ
ค่ะโดยกิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วยการรับฟังเรื่องน่ารู้หัวข้อการสังเกตธนบัตรไทยโดยเน้นย้ำวิธีการตรวจสอบและสังเกตธนบัตรจริงและพูดถึงเรื่องการแลกธนบัตรชำรุดว่าหากเนื้อธนบัตรเนื้อนี้แบงค์ชำรุดนะแบบเรียงเกินว่าครึ่งนึงแต่ว่าต้องเกินครึ่งนึงของธนบัตรนะสามารถนำมาแลกได้ตามมูลค่าบัตรราคาเงินนั้นราคาเต็มนะมันแบงค์พันแบบนี้
อืมอืมครับ สามารถปรับไปเล็กได้นะ อืม ครับ
คาดครึ่งนึงนะก็คือสามารถไปแลกได้เต็มแล้วก็แลกได้
ไม่ใช่ห้าร้อยนะ
ไม่ไม่ค่ะแล้วก็แลกได้ทุกธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารออมสินก็สามารถแลกได้ทุกวันทำการ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมรวมสนุกกับเกมทอดรหัสภัยการเงินและมาตรการแก้หนี้แล้วก็กิจกรรมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น
ครับ อ่า
ข้อเสนอแนะเพื่อการสื่อสารที่เข้าถึงเป็นประโยชน์ต่อประชาชนด้วย
อ่านะครับ
อืม
ถ้าไม่สะดวกไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมาที่เบาเกลี้ยงก็ได้นะครับหน้าทันมีแบงค์พันจะเล็กเป็นเป็นร้อยให้ทันทีเลย
กี่ใบคะ
ใบเดียวเลย
<laughs> แล้วถึง ขาดทุนเลย
ก็เรื่องของน้องเกล้นเลย
<laughs>